ก็คิดดูมีแยกอีก มีแยก <laughs> มีแยกไปด้านนู้นอีก ดี ไอ วาย ในนี้ก็มี มาที่นี่ ได้หมดครบทุกอย่าง เออ พี่แจ็คว่านะซีคอนนี้แบบก็ใหญ่นะ ใหญ่ไม่แพ้ <laughs> ไม่แพ้เมกะบางนานะ เออ แต่ว่า เขาเรียกอะไรอะ ตรงพวกตอกซอกซอยเขาจะเยอะ เขาจะมีเป็นวงกลมแล้วก็แยกเป็นแฉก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 ออกไป เดินทะลุไปทะลุมา อืม อ่ะ อย่างอันนี้ ก็มุมร้านกาแฟเนาะ ก็ในห้างนี้ก็ ขายของทุกอย่างอะครบหมด มีทุกอย่างที่อยากได้ เนี่ย อันนี้ชั้นล่างชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งเขาก็ยังมี อย่างอเมซอนเขาก็มีตั้งหลายสาขานะ ในในซีคอนเนี่ย มีชั้น G ชั้นสอง เนี่ย เท่าที่เห็นนะ เนี่ย อ่า
ใช่ครับผม
มีขนมครก
หนึ่งกล่องสี่สิบเก้าบาทนะฮะ
อันนี้อะไรอะห่อหมก
เอาสี่สิบห้าบาทขออภัยครับหนึ่งกล่องสี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะกับขนมไทยเก่าของเขานะฮะ
เดี๋ยวก็จะมีขายห่อหมก ไก่ตุ๊ก <laughs> เขาทำแบบชิ้นเล็กๆ น่ารักดีนะ
อ่า
อันนี้คือ
ช่วงบ่าย
อ๋อ ยกซด เราก็อ่านเป็นหยกอะไร หยก อ๋อ หยกสดเห็นไหม หยกสด หยกสด
อืม
ก็เป็นอาหาร เป็นขนมไทยอะเนาะ
อร่อยจริงนะฮะรีวิวการันตีจากลูกค้าจริงนะระดับห้าดาวนะครับมีเส้นคลุกซีอิ๊วนะที่เป็นตัว
รู้จักไหม ขนมงาอ่อนเทียนแก้ว วุ้นใบเตย
signature ของเขา
อืม